สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมอพาร์ตเมนต์โซนหาดใหญ่กันนะคะ ทรัพย์แปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนวนิชซอย 18/6 ค่ะ อพาร์ตเมนต์หลังนี้นะคะ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 25 เมตร ลึกประมาณ 20 เมตรค่ะ บรรยากาศโดยรอบด้านหน้าอพาร์ตเมนต์นะคะ ในโซนชั้นหนึ่งของอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็จะเป็นโถงโล่งสามารถจอดรถได้ค่ะ และก็จะเป็นออฟฟิศนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นห้องพักอีก 4 ห้องค่ะ ในส่วนของออฟฟิศนะคะ ก็จะเป็นกระจกโล่งค่ะ ด้านในก็จะมีแอร์ มีทีวี โต๊ะวางของโต๊ะทำงาน แล้วก็มีการ built-in ชั้นวางของต่างๆให้นะคะ การเดินทางพิกัดตรงนี้นะคะ จะใกล้กับมอ.ประมาณ 1 กิโลค่ะ ถ้าเกิดจากโรงเรียนอุดมก็เพียง 1.2 กิโลค่ะ จากเซ็นทรัลก็ประมาณ 2.5 กิโลค่ะ ระบบเข้าออกภายในอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็ใช้ระบบคีย์การ์ดค่ะ ในโซนด้านล่างนะคะ ก็จะมีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญค่ะ ตรงนี้ก็จะแถมไปให้เลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำอีก1ห้องค่ะ ตามมาค่ะ เรามาชมชั้นบนของตัวอาคารกันดีกว่าค่ะ อพาร์ตเมนต์หลังนี้ดำเนินกิจการมาประมาณ 7 ปีแล้วนะคะ แต่สภาพภายในยังสวยใหม่อยู่เลยค่ะ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ โซนผนังทางขึ้นนะคะ ก็จะติดวอลเปเปอร์สวยงามค่ะ อพาร์ตเมนต์หลังนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ ห้องพักรวมทั้งหมด 31 ห้องค่ะ พามาชมตัวอย่างห้องพักกันนะคะ ก็จะมีการ built-in นะคะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ตู้โต๊ะเตียงนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ จะมีทีวีตู้เย็นให้ทุกห้องนะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า มีให้เรียบร้อยค่ะ ใครสนใจซื้อกิจการไปสามารถดำเนินกิจการต่อได้เลยนะคะ ด้านนอกก็จะมีซิงค์ล้างจานให้ค่ะ สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ เนื้อที่แปลงนี้นะคะจะมีขนาด 99.2 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 396.8 ตารางวาค่ะ เดินขึ้นมาพามาชมกันอีกสักห้องหนึ่งนะคะ สภาพโดยรวมของอาคารหลังนี้นะคะ ถือว่าเยี่ยมมากค่ะ อากาศดี ไม่เหม็นอับ แล้วก็สภาพผนังการตกแต่งต่างๆ ยังคงสภาพที่สวยงามใหม่อยู่เลยนะคะ ภายในห้องพักทุกห้องนะคะ ก็จะมีการตกแต่ง built-in ให้ทุกห้องเหมือนกันค่ะ อาจจะแตกต่างกันตรงที่วอลเปเปอร์ของแต่ละห้องนะคะ ทุกห้องก็จะมีแอร์ทีวีตู้เย็น ชุด built-in โต๊ะตู้เตียง เครื่องทำน้ำอุ่น ซิงค์ล้างจานให้ทุกห้องเหมือนกันค่ะ หากท่านใดสนใจผ่านมาแวะเข้ามาชมอพาร์ตเมนต์ก่อนได้เลยนะคะ ทรัพย์ทุกแปลงของเรานะคะ จะเป็นราคาจริงจากเจ้าของทรัพย์ ไม่มีการบวกเพิ่มแน่นอน1,000,000%ค่ะ หากสนใจเข้ามาสอบถามต่อรองราคากันได้เลยค่ะ ทางเรายินดีให้บริการนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ